ครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หลวงไข่ นี่ก็เข้าเทศกาลฮาโลวีนแล้วนี่หลวงไข่เอ็นชอบผีเราผีป่าโอมันสนุกนี่โอเคครับท่านผู้ชมเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ตามหัวข้อเลย หลวงไข่จะมาเปิดเผยเคล็ดลับสุดยอดในชีวิตของหลวงไข่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอันนี้แรงจริงท่านผู้ชมไม่ได้แรงดึงใครจะว่าหลวงไข่กากอะไรก็แล้วแต่นะแต่หลวงไข่เอ็นอยากให้เปิดใจรับฟังกันก่อนเนี่ยแต่งเทศกาลสวยไว้ คือปัญหาเกมนี้ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันคืออะไรท่านผู้ชม เราจะเจอว่า เออทำอะไรก่อนดีทำไมทำมันนู้นก่อน อันนี้ทำไมทำอันนี้ก่อนอันนั้นทำไมไม่ทำมันนู้นอันนี้ก่อน เจ็บหัวไปแมทมันคือปัญหาโลกแตกครับท่านผู้ชมแหมน้องสาวนี่สวยขอนอกเรื่องนิดนึงทำไมมันถึงเป็นปัญหาโลกแตก เพราะว่าแต่ละคนแต่ละตัวมันเขาเรียกว่าอะไรอะบริบทมันไม่ได้เหมือนกันที่เราเข้าใจไหมแล้วมันจะไปทำเหมือนเหมือนกันได้พรื้ยกเว้นคุณไปเล่นตามแบบ step แบบฉบับที่เขาตั้งไว้แล้ว ไปเล่นปันนั้นก็เล่นตามโอเค ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราเล่นไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าเล่นต่างกันนั่นมันก็ต้องมีบริบทของตัวเอง เรื่องที่หลวงไก่จะมาพูดวันนี้ก็ตามหัวข้อเลย มันก็คือเรื่อง Input กับ Output ในการเล่นเกม มันสำคัญยังไงสำคัญครับ เพราะว่ามันจะได้จบปัญหาคำถามโลกแตกว่าเราควรทำอะไรก่อนดี ถ้าคุณรู้หลักการนี้ไปได้ทั่วทุกเกมมันไม่ใช่เฉพาะ ROX เดี๋ยวลองฟังกันดูอ่ะเรามากันตรงนี้นะท่านผู้ชม ว่าด้วยเรื่อง Input versus Output มันเป็นยังไง คือเวลาเล่นเกมทุกเกมท่านผู้ชม มันจะมีอยู่หลักการหนึ่งในการทำตัวโดยเฉพาะพวกเกม อาร์ พี จี เวลาเราอยากให้ตัวละครเราเก่งขึ้นหรือพัฒนาขึ้น เราต้องใส่ Input เข้าไป พอ Input เข้าไปปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็น Output มันก็คือเรื่องของการทำอะไรดีนั่นแหละการทำอะไรดีนี่มันมาเน้นตรงไหนท่านผู้ชม มันมาเน้นตรงนี้ครับ มันมาเน้นเรื่อง Output เฮ้ยเรา Output อะไรดีวะ ไปถามเพื่อนทำอะไรดี แต่สิ่งสำคัญมันคืออะไร คุณต้องดู Input ของตัวเองด้วยแหละ Input คืออะไร มาดู ยกตัวอย่าง Input นะ ได้แก่เงินในเกม ทรัพยากรที่หาได้ หรือไอเทมนอกเกม ที่เติมเข้าไป อ่านี่ยกตัวอย่างก่อนนะท่านผู้ชม มีข้อนี้ข้อนี้แล้วก็ข้อนี้ หลักการของการเล่นเกมประเภทนี้มันก็คือ การ Input เข้าไปให้น้อยที่สุดหรือประหยัดที่สุด แล้วออก Output มาให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
Nope.
นี่คือ สุดยอดเคล็ดลับของการเล่นเกมประเภทนี้ท่านผู้ชม สมมุติเรามีเงินเติมเข้าไปในเกม หนึ่งหมื่น ถ้าแต่ละคนเอา หนึ่งหมื่น ไปใช้ไม่เหมือนกัน มันก็ออก output ออกมาต่างกันถูกไหมครับ คนที่เก่งที่สุดก็คือคนไหน คือคนที่ input เงิน หนึ่งหมื่น แล้วได้ output ออกมาดีที่สุด ต้องการไป เค วี เอ็ม เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะ input ไปกับตรงไหน แล้วอันไหนส่งผลกับการ เค วี เอ็ม มากที่สุด ซึ่งการส่งผลมากที่สุดมันก็คือว่าด้วยเรื่องของ meta meta ก็คือแต่ละเกมมันมันเปลี่ยนตลอดหรือว่ามันไม่เหมือนกัน สมมุติ meta ตอนนี้มันคือการทำ enchantment สมมุตินะ คุณก็ควรจะไปทำตรงนั้น แต่แต่แต่มันไม่ได้คิดกันแค่นั้นท่านผู้ชม คือเราต้องดู input ในมือเราด้วย สมมุติว่า meta อันนั้นเนี่ยมันต้องลงทุนด้วยมูลค่ามหาศาล ถ้าคุณลงทุนไปได้ก็เทพไปเลย แต่ถ้าลงทุนแล้วไม่ได้ เงินหายเม็ด เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม ก็พังแหละคุณก็ไปไม่ถึง meta ทีนี้ input ก็หาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถามว่าเราควรจะทำอะไร เราไม่ได้ไปดูที่ output อย่างเดียว เราต้องดู input ของเราด้วย หลวงไก่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นสุลต่านเนี่ยสุลต่านนี่เขาไม่ต้องมาสน input เท่าไหร่หรอกว่าจะ input เข้าไปเท่าไหร่ดีหรือออกมาเท่าไหร่ดี ถ้า input เขามีไม่จำกัดยังไงเขาก็ไปถึง meta output ได้ก็คือเทพได้นั่นเอง เพราะว่าถ้ายังไม่เทพเขาก็ input เข้าไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม input เข้าไปเรื่อยๆ คุณพอจะเห็นภาพอะไรหรือยัง แล้วเราเราวันที่ไม่ได้มีเงินเหมือนสุลต่านนั้นที่มี input อยู่จำกัดเป็นสายฟรีเราควรไปตาม meta ของสุลต่านเสมอไปไหม มันก็ไม่เสมอไปท่านผู้ชม นี่เป็นที่มาว่าทำไมถึงเกิดปัญหาโลกแตก คนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่งก็เพราะบริบทมันไม่เหมือนกันเรา ถ้าใครจะไปตีบอสก็ทางหนึ่งใครจะไปตีคนก็ทางหนึ่งใครจะไปตีมอนมันก็อีกทางหนึ่งเลยไอ้นั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่อง input ที่เรามีเนี่ย เราต้องดูตรงนี้ด้วย สมมุติหลวงไก่เล่นเป็นสายฟรีใช่ไหมเราก็ต้องใส่ input ได้เยอะๆเท่าที่สายฟรีจะทำได้อย่างเช่นใช้ stamina ให้คุ้มๆหรือว่าบอทเพิ่มเพิ่มเวลาเข้าไปขยันหน่อยอะไรอย่างนี้คือเพิ่ม input ได้เยอะเท่าที่สายฟรีจะทำได้ถ้า input เท่าๆกันแล้วคราวนี้ผลแตกต่างไปอยู่ตรงไหนอีกก็นี่แหละกระบวนการครับตรงนี้สำคัญเลยนะทำเป็นสีม่วงเนี่ยกระบวนการแปลง input เป็น output ตรงนี้สำคัญที่สุดท่านผู้ชมต่อให้คุณมี input เยอะขนาดไหนแต่ถ้าคุณเอา input ไปใช้แบบถูรุ่ยถูร่ายมันก็สู้คน input น้อยกว่าไม่ได้เข้าใจไหมนี่แหละเป็นตัววัดกันว่าคนไหนจะเก่งกว่าคนไหน และสิ่งที่หลวงไข่ยึดหลักการมาตลอดในการเล่นเกมแต่ละเกมนั่นก็คือ input ได้ได้น้อยที่สุด แล้ว output ออกมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ดู meta ด้วยนะ ดู meta ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า output ออกมาแม่มทุกอย่างเลย พลังรวมแบบเยอะทุกอย่างอะแต่ไม่เก่งสักทางหนึ่งหลวงไข่ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติสุลต่านบอก refine ไปเลย บวกสิบบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองแล้วเราที่มีทรัพยากรจำกัดนั้น เอาไป refine เม็ดไปตามเขาสุดท้ายได้แค่บวกห้าบวกหกแล้วตังกันไหนเม็ดไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย พังไหมท่านผู้ชม พัง อันนี้เป็นที่มาที่หลวงไก่ตอบคำถามหลายๆคนนะว่า หลายๆคนก็ถามหลวงไก่ทำไมเอาตังไปซื้อการ์ดทำไมไม่เอาไปทำอย่างอื่น คือในทรัพยากรที่หลวงไข่มีตอนนี้หลวงไข่ต้องการความชัวร์แล้วก็มีประโยชน์ด้วย หลวงไข่ก็เลยไปซื้อการ์ด เพราะว่าเสื้อตัวละครหลวงไข่ ยังงงอยู่เลยไม่มีอะไรใส่ที่เราส่วนอื่นมีครบหมดแล้วการ์ดหลวงไข่เห็นว่าไอ้เงินที่ลงไปตรงนั้นนะเรา input เข้าไปปุ๊บ output มันออกมาชัวร์ๆแล้วถามว่า output ใช้ได้ไหมใน เค วี เอ็ม มันถ้ายืนไม่ได้อันก็เท่ากับไม่มี damage อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงไข่คิดนะ เอาณบริบทณปัจจุบัน หลวงไก่มองว่ามันโอเค เพราะว่าถ้าหลวงไก่จะไป refine เพิ่มใช่ไหม ถ้ามันหายล่ะ ตังหายล่ะ หลวงไก่ทำบื้อ มันก็เท่ากับไม่ได้อะไร แล้วหลวงไก่ยังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธที่หลวงไก่ตั้งใจจะใช้ของฟ้า ถ้าเราไปตีของขาว มันก็เสียเปล่า เวลาเราต้องเปลี่ยนเป็นของฟ้าอีกหลวงไก่ก็รอ ก็เลยพยายามหาการ์ดมาก่อนให้มันครบๆ ก็มีท่านผู้ชมแนะนำให้หลวงไข่ไป enchant เพิ่ม เพราะว่าหลวงไข่ยัง enchant น้อยอยู่ อันนี้อันนี้จริงหลวงไข่เห็นว่าควรจะทำก็เนี่ยหลวงไข่จะไปทำแล้วการ์ดครบแล้ว ก็คือหลวงไข่พร้อมจะไปเสี่ยงดวงพร้อมจะแตกแล้วเดี๋ยวได้เห็นหลวงไข่แตกกันแน่นอน แตกทุกวัน เค วี เอ็ม บางคนแนะนำถ้าเล่น เค วี เอ็ม ก็ให้ใช้พวกการ์ดเงือกอะไรอย่างเงี้ยสักสามใบ อันนี้หลวงไก่ก็เห็นด้วยนะ หลวงไก่ก็พยายามหาอยู่แต่ตอนนี้ตังค์หมดแล้วก็ค่อยๆทำไป ใครไม่เชื่อลองเข้าไปดูเกม โอ พี เอ็ม หลวงไก่ก็ได้ หลวงไข่จะเติมที่มันจำเป็นจริงๆ สมมติว่าเฮ้ย meta นี้น่าทำว่ะ output meta เนี่ยตรงนี้น่าทำเลย แล้วมันลงทุนไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วให้ผลดีมาก อันเนี้ยหลวงไข่ยอมเติมเลย เพราะว่าเรามองเรื่องว่าเอ้ยเรา input เข้าไปแค่นี้เราได้เยอะคุ้มค่านี่หลวงไข่เอาเลย แต่ถ้าตรงไหนที่หลวงไข่มองแล้วว่าเฮ้ย input ไปตั้งเยอะกว่าจะคุ้มค่าต้องเสียไปเท่าไรต่อเท่าไรหลวงไก่ก็ไม่เอาแลหวังว่าท่านผู้ชมจะพอเข้าใจ concept นะ และก็จะได้จบปัญหาโลกแตกสักทีแต่ละคนก็ทำไปครับไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกมันอยู่ที่บริบทของคุณ ว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน คุณต้องการอะไร คุณต้องการตีมอน คุณต้องการตีบอส คุณต้องการตีคน คุณเลเวลถึงไหม job คุณถึงไหมอะไรคุณถึงไหม input ไปได้เท่าไหร่ stamina แต่ละวันนี้ได้ใช้ไปทำอะไรบ้าง มันก็แตกต่างหลากหลาย หลวงไข่ก็เลยมาให้ concept หรือหลักการไว้เผื่อท่านจะไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเอง หลวงไข่ก็ไม่ได้บอกว่าหลวงไข่ถูกทุกอย่าง แต่หลวงไข่มาแนะนำสิ่งที่หลวงไข่ใช้มาตลอดแล้วหลวงไข่รู้สึกว่ามันโอเค โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับโย